นี่หนูชื่ออะไร ผมชื่อแก้วฮะคุณป้าชื่ออะไร ป้าชื่อแรมจ้ะ ป้าชื่อแรม จ้ะ ป้าเป็นใครป้าเป็น
ไม่ต้องแรง ไปนะมึงไปผ่อนก่อนที่กูเอา ไม้ตีหน้ามึง ไป
แม่
แม่ได้กูไม่หลอกมันมึงไป
ยายครับอย่าไปใจร้อนอย่าไปใจร้ายกับผู้หญิงคนนี้ที่ยาย
ไม่ใจร้ายคือมึงไปหนุกไปดูในห้อง ไป
แม่จ๋าแรมผิดไปแล้ว แรมจะกลับมาอยู่กับแม่
ไม่พักมาอยู่ได้แล้วแรกดูมึงตุ่มแม่มึงตุ่มโดกมึงไปมีความทุกข์แต่มึง พอทุกข์แล้วมึงรับบ้านมึงไป
แม่ เอ้ย อดแสนแปลกใจใครกัน ที่มาร้อง แสนแปลกใจใครกันที่มาร้อง น้ำตาน้องตอนนี้ ที่เราคว้าวแหลง ก้อยตอนยายลับ ได้เวลา ป้ากายานี่ตาม โอหรือยิ่งแปลกหน้าไป ตะโกนกองร้องไห้ในครานี้ ป้าคนดีนี่ป้าร้องทำไร โอกาสนี้แรมเช้าแต่เช้าใจป้ากาไม่กรวนกรำ โอ้แล้วเธอรำเรียกใจ โอ้ป้ากาไม่กรวนกรำ โดมารำเรียกใจ แต่ก่อนกองร้องว่า แม่ข้าเพราะเห็นใจ ข้าเพราะเห็นใจ บ่าวก็ทำน้ำตาไหล เขาทิ้งหน้าใหญ่โอ้ยอาย เขาทิ้งไอ้โอ้ยอาย ผัวเธอด่าผัวเธอทิ้ง เธอยิ่งแตกเรา ก็ทำให้ยิ่งแตกเรา ใจดวงนี้มีแต่เจ้า เมื่อเบาเบาไม่บนแล้ว พลาดไปแล้วผิดไปแล้ว ส่งเสียงแจวแก้วตา แม่ปลักใส่แม่แกว่า เจ้านาไปไหวนะ เจ้านา ไหวนะ แม่จ๋าแม่ แรมรู้ว่าแม่โกรธว่าแม่เกลียดแรมขนาดไหน แรมเข้าใจหัวอกของแม่จ้ะ เมื่อก่อนแรมเคยทิ้งลูกไปแรมไม่ได้คิดอะไร หัวอกลูกในขณะนั้นก็คงจะเหมือนตอนนี้ ตอนที่แรมโดนแม่ผลักไสไล่ส่ง แต่จะโทษใครได้แรมเป็นคนทำทั้งนั้น ชาติหน้าถ้ามีจริง ขอให้แรมได้เกิดเป็นลูกแม่อีก แม่จ๋าชาตินี้แรมลาก่อนจ้ะ ตะโกนก้องร้องว่า แม่กาเห็นใจ แม่โปรดเห็นใจ นี่จะทำกันชนะ ลูกแก้ไขในปัญหา ที่ลูกแก้ไขปัญหา และเด็กเอ๋ยเด็กเจ้าเจ้า ที่เธอยังสาวโตกา โอ้เธอยังสาวโตกาลูตาลาตาโยคี โอโยคียังรอคอย รอมูนีผู้รอคอย สถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่ง ตรงนี้ก็เรียกกันว่าสำนัก วัดทุ่งตะเคียน มีท่านอาจารย์วินยูเป็นเจ้าของสำนัก โอกาสนี้ก็มีสานุศิษย์สองคนด้วยกันมาฝากตัวอยู่อาศัยอยู่ที่นี่ นั่นก็คือนายเปียกนายพูนแก้ว หลังจากที่ ได้เกิดการต่อสู้ระหว่างนายนิกรกับจอมยักษ์อัคเดช เมื่ออัคเดชพ่ายแพ้ก็ได้หนีกลับบ้านเมืองทิ้งนายเปียกนายพูนแก้วไว้ที่นี่ บุคคลทั้งสองก็ไม่อยากที่จะกลับไปเมืองยักษ์อีก ตัดสินใจเดินทางหาที่พึ่ง จึงมาพบสถานที่แห่งนี้ครับ โอกาสที่เขานั่งสนทนาอยู่ ที่นี่จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างพี่น้องติดตามมาความเข้าใจตอน ก็เดินทางมาถึง ปุนแก้วถึงที่นี้ ว่าเดินทางมาถึงปุนแก้วถึงที่นี้ แย่ให้ดีว่าที่นี้ที่ไหนนะ แล่แล้วที่มาถึง ไม่รู้ว่า สถานที่เราก้าวมายังไม่รู้ว่าที่ใด ว่าเดินทางมาถึงบุญแก้วถึงที่นี้ แลให้ดีจะน้องว่าที่นี้ที่ไหนนะ แลแล้วแต่เราไม่รู้ ว่าที่ไหนกันเรามา แลไม่จะดองยาว่าที่ไหนกันที่นี้ เราเดินทางมาถึงบุญแก้วถึงที่นี้ แลให้ดีที่น้องที่ไหนนะ แลแล้วก็ไม่รู้ที่ไหนกันเรามา แลไม่จะยองยาว่าที่นี่มันที่ใด กลอนพี่ใหญ่เลย ฮะ ว่ากลอนเลยกับป้ามาว่า กลอน วันเว กลอนวันเวเพื่อ เวียนอยู่ตรงนั้นเลย อันนี้เมื่อโน้นนะก้าบนตังวันเวงั้นเวียนอยู่อันนี้ อ๋อ เกยอันนี้ฮะเกยอันนี้ผมอันนี้เจอเปียกกับอ๋อนายเปียกกับ คนลังนู้ผมเจอปุ่นแก้วกับอ๋อ นายเปียกนายปุ่นแก้วกับอ๋อ ไม่ปากอ๋อไม่ใจรอบไรกันที อ๋อปลื้อแกว่าอ๋อ นายเปียกนายปุ่นแก้วนะกับ แล้วเจียด เจอเด้อตอนนั้นตำเต้าเจอเพื่อนอยู่ แย่งปลื้อบันดัน ใช่แรงยาปะคน เราอย่าตื้อเลยกับไอ้เปียกอยู่เมืองยักษ์มาก่อน อ๋อนายเปียกอยู่เมืองยักษ์มาก่อนกับไอ้เปียกอยู่เมืองยักษ์ผมอยู่เมืองยักษ์แต่แล้วพวกเราพอดียักษ์มาต่อสู้กันทีนี้ยักษ์เป ทีนี้ยักษ์กลับบ้านเมืองก็ดีพวกเราก็ต้องหาเตโย เรามาก็ปึงกันอยู่ที่จนอย่ารังเกียจนั้น ไม่ตีตามปลื้อโยม วัดว่าเป็นสถานที่แก่เราไอ้การต้อนรับทั้งหมด จริงไงที่ก็ไม่เอาเลยก็ป่าต้นมาก็ป่ามาไหว้วัด จริงไงก็ไม่เอาเลยก็ป่ามาไหว้วัดอันนี้ คนตายก็ป่ามาไหว้วัด มาคบลูกเกยเลยก็ไม่เอาก็ป่ามาไหว้วัด แมวก็ไม่เอา ก็ป่ามาไหว้วัด แม่ไม้อะไอ้นั่นก็ไม่ป้ามาเลย ก็ว่ามาทำไรเลยว่าเติ้นก็ว่าใจยัดได้นี่ ก็เหมือนหน้าเหมือนเติ้นนั่นแหละเนี่ย อีป้าปล่อยโยก็ไปรบเจ้าบ้านเรา อ๋อนี่จีหน้ากับจันไม่ใช่จีหน้าเลยแต่เราทำนิ้วให้มันตรงหน้าเติ้น ว่าหม้อนะเติ้นอย่าบอกได้แต่ผมก็มาอยู่วัดกับผมเช็คเลยแล้วเลย ผมจะไม่จำเป็นจริงผมไม่ใจมาอยู่ แต่เรื่องไรก็จำเป็นมาอยู่วัด เหตุผลไรที่ไม่อยากเข้าวัด มันจำเป็นสุดๆเลยแหละ ต้นผมมีหลายกวางนะประวัติ ผมยังพออยู่คนแม่นแหละ พอได้กี่คนแล้วล่ะ ผมยังพออยู่เจอเพื่อพอไหนเปียกเจอโยกับฮะเจอโย พอเจอโยกับ พอผมเจอโยแต่แล้วปรากฏว่าแกเมาถึงเราไก่ตุบ อันกับเราก็เจอตุบใต้ถึงว่าตุบแม่กลางโดน ผมก็ตั้งใจว่าเจ็ดอันรบพอเลยก็เติบเลย ไอ้โรนี่ว่าเคยเป็นคนกล้าพออันกับ ไม่ใช่แต่เจ็ดอันถึงว่าโร เคยคนกล้าพอนายเปียกเจ้าอาวาสที่ผมบนมาตรวจ นายเปียกโรเพื่อพอจันก้าวตรงนั้นนี่แกบอกกันเอง บอกเพื่อ ญาติโยมจันก้าวได้แล้ว ญาติโยมมานั่งให้พร้อมกันนะ อัน โอ้โยมมานั่งพร้อมได้แล้วแกบอกเลยแกว่าเพื่อสัพพิติโย สัพพิติโยครับ อันนี้ว่าผมว่าไม่เคยแลกันตีโยโยอันว่าพอผม กันแล้วต้องเจ้าอาวาสนั้นแม่น มึงทำเพื่อเดียนเปียกกูทำเพื่อกูบริวันกูย่องไปทางล่างธรรมาสนู่น พอก็ตรวจเสร็จอ่านเห็นว่าวังเวงวังเวงกูโดดตีบ มึงว่าเอวกัก ปราในเอวหักกูเอา แล้วกูแล้วมึงเอวหักเพื่อไม่เอวหักเพื่อปลาไปแล้ว ที่วังเวงวังเวงเกนั้นกาพัด ใจกูตีบตกตรงนั้นพอดีตีบตรงไหนไปไม่กลับ ตีบตกอันนั้นจะโตก็รับไม่ตื่นนั้นป่านนี้ตายแล้ว หยาดบ้ากัน กับปลากับตรงนี่ก็ไม่ก้าวกันพุทธ นะเดี๋ยวที่อย่าโกรธกัน ไม่ใจวัดจ้านแหละจ้านโกรธเลย ตอนที่บวชนี่นานแล้วไล่จ้าแหละจ้านบวชตั้งแต่เด็กๆบวชอยู่วัดอยู่ว่าอะไรทำจิตให้มีสมาธิใจแก่บ้านไม่ก้าวเห็นบวชแหละพี่ ใจบ่ได้กินข้าวในวัด จะไปตามปลื้มนั้นหรอ ไม่กูลองอยู่ว่าเล่นี่ปุ่นแก้ว อุ้ยเล่นี่วัดนี่เราอยู่ได้ไหม มันเพื่ออ๋อพระกันได้อย่างยึดติดในคำพูด รูปรสกลิ่นเสียงเลยพระยันไม่ร่มควรจะเป็นพระก่อนอันความโลภความหลงไม่ควรมีในพระ อัน กูไปตาวัดหนึ่งวันก่อน วัดน้อยกูไม่รู้ว่าวัดน้อยเหมือนขึ้นรถนี่ ขึ้นรถ ขึ้นรถเมล์ขึ้นรถสองแถวขึ้นรถสองแถว กับพระนั่งอยู่ก้อนเลยกูวักมือขึ้นไป นั่งกลางพระเลย ทีนี้พระองค์นั้นกูตัดไม่ขาดทุกสิ่งทุกอย่างต่างโลกอย่างตัดไม่ขาด อย่างหลงใหลในรูปรสกลิ่นเสียง มึงรู้เพื่อกันจังว่ากูขึ้นไปนั่งกลางพระเลย กระโดดเก้ไปจักปักปรากฏว่าเด็กเจ้าสองคนขึ้นมานั่งกลางรถ ขึ้นรถเด็กเจ้าขึ้นรถกัน วันนี้พอเด็กเจ้าขึ้นนั่งบนรถแล้วมันก็แหลงแต่เรื่องของมัน วิวันนี้เราไปเที่ยวที่โลตัส อันนี้เราจะเที่ยวที่บิ๊กซี วิแต่เช้าว่างๆนี่แม่มองไปเที่ยวนี่ตัวโน้นเบาๆเยอะเลย เจ้าแหลง ก็ปรากฏว่าพอนี้แหลงไปแหลงมามึงว่าไปออกเรื่องแควนเลย อีดาวันอีดาวันว่านี่แม่เคยสั่งมานะเราวัน ถ้าแควนอะไรหาผัวอะไรแม่ว่าแลร่าง ร่างสูงๆ โปร่งๆ หลังกูๆ วันแล้วนัด อะไรของใหญ่วะอัน ใจจำกันดีสุดนะ ตาใหญ่สุดๆ นั่นก็ว่าแลหัวแม่ตีน เจ้าว่า ให้แลหัวแม่ตีน ใครหัวแม่ตีนยาวคนนั้นยาว ใครหัวแม่ตีนใหญ่ หัวแม่ตีนยาวคนนั้นทั้งใหญ่ทั้งยาว แต่มึงรู้พรือพระตัดไม่ขาด พระแต่แรกตีนลอยอยู่พันเนี้ย พอโบเจ้าแหลงหดตีนน้อย แยงไปใต้เบาะพ้น ใช่จะแยงไปใต้เบาะของแกสักเซนไหน หัวแม่ตีนไปได้สักเซน มึงอะแหลงให้เกิน แหลงเพื่อนแหลงให้หนัดเลย น่าดูสินะ ใครหลับๆ หล่อๆ ตรงนั้นละโยม เข้ามานี่ เข้ามานี่ก่อนโยม นมัสการค่ะท่านอาจารย์ อ๋อ เจริญพรโยม นั่ง นั่ง แลหน้าตาเศร้าๆ กินน้ำกินไรมาแล้ว เล่นกับเราไม่ถามนะ เล็กเดียวนะ พอเศร้าๆ มาแล้วทำเป็นถาม ทำเก๊ก ก็ทำเก๊กหรือที่ ชื่อพรือโยม หนูมีชื่อว่าแรมจ้ะ โอ้ ชื่อแรมจ้ะ ไซมาหน้าตาเศร้าๆ โดนไล่ออกจากบ้านจ้ะ โดนไล่ออกจากบ้านจ้ะ ใครไล่ ใครหยิกออกจากบ้าน สามีไล่ แม่ก็ด่า ลูกก็ไม่ต้องการ ผัวคนเก่าก็ไม่รัก แล้วกี่คนของมันเนี่ย จัง เนี่ยคนเดชรามทำตาอยู่แล้วนี่ ก้อยกูเลย มึงอะเปียกคนเดชราม ไม่แน่นะ ได้กูเลย นี่เธอมาแค่นี้ต้องมาทำพรือ หนูอยากจะฆ่าตัวตาย มันรู้แล้วรู้รอด แต่มาคิดใหม่แล้ว มันเป็นบาป มันเป็นบาปจ้ะ แต่ที่มาที่นี่ หนูอยากให้ท่านอาจารย์ช่วยบวชให้หนูหน่อย นี่เธอมาบวชอยู่นี่ ค่ะ โอ้ นี่แล้วโยมเออคนเรากันนี่ปัญหาไม่ใช่การฆ่าตัวตาย ปัญหาที่หลีกเลี่ยงได้เราควรบวชตรงนี้อยู่ในสถานที่ที่สงบ ค่ะ ถ้าอาจารย์บวชให้หนูด้วยได้โยมเอออาจารย์บวชได้ก็โยมไปพักก่อนนะไปพักโอเคกุฏ ไปพักโอเคกุฏกลางกุฏของอาตมาตรงนั้นแหละ เล่นไม่ให้ไปพักที่กุฏกลางเปลว แล้วคนยิงมึงให้ไปพักไกลๆปลื้อเหรอเห็นกับเรายิก นั่นแหละ ไปพักที่กุฏกลางกุฏจานโยมตรงนั้นนะ มันแค่พอได้เลขเห็นกันไหน เพื่อว่าการตกบกพร่องตรงไหนค่ะนมัสการขอบพระคุณท่านอาจารย์จ้ะ หรือจี้นี่นะเอาเปรียบนะกับพวกเรานะ มึงอย่าไปรบแกนักนะ หรือจี้แกเป็นปลาเป็นตรง แกเข้าใจแล้วแกมันจะปรำไม่ก้องบาบาปะนั้นมาแน่นี่กูไม่ยัดกัน นำหน้าอย่างเตอ <laughs> หน้าอย่างเตอกับจัน ตามกันเอาเองนะที่อยู่ที่กินกับ แต่ถึงวันเย็นนี้กินข้าวหน่อย ปลากินหรือข้าววันเย็นมาแน่ไม่ลักกินเอาได้มั่งเหมือน กูเคยบวชกันแล้วทำไมมึงเคยบวช ทำไมที่กูบวชทำไมอันนุกมึงวะ ปกปืนได้กันวะ มึงปกปืนกูไม่ยัดนะเพราะกูเชื่อเขา ปกปืนไว้ในยาม วันนั้นจังว่าหลงกองเป็นนั้นเลยนุก เราเลี้ยงอาบัตเราอยากกลัวโรคอยากกลัวโรคอันนี้โรคขึ้นกินหลงกองโรงนั้นเลยมึงวะเราก็ยิงโรคแต่ว่าเราเลี้ยงอาบัต ทำเพื่อการเราตำตรงปืนไปได้แต่ว่า แล่หลงกองโจนน่ากิน ปัง ยิง ปลัดแจ็คหลงกองโรคเอา ใจตรงแรงปะนั้นเราเลี้ยงอาบัตไง ไปหาที่ปักอยู่ในวัดวะ หาที่ปัก ให้กูอยู่แก่เจ้าวันแล้วนะ ตัดปัญหาความเศร้าในชีวิต ก่อนที่ยอดจริตเตอจะปลิดตั้งกา พากายมาพำนักอยู่วัดว่า ไม่ความว่าหน้าใหญ่ได้บวชกาย โอกาสที่นิกรอยู่ในวัง ตรมใจวังทวินสิ่งต่างหลาย คืนวันดีที่นั่งอภิปรายบอกอย่าใหญ่นั่งก็ละ ที่ญาติวงศาได้รับโน ขอบอกเสียใหญ่นั่งก็ลา ให้วงศาได้หลับนอน เอาก็ไปลองมิตรรักนักชมของชาวคณะ ก็ยุติการแสดงเพียงเท่านี้ครับ ผิดพลาดประการหนึ่งประการใด ผมชาวคณะกราบขออภัย โอกาสหน้าความใหม่ก็มีโอกาสพบพี่น้อง กับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์
บริษัท IQD Media จำกัด สร้างสรรค์งานลิขสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมาย